สอนเลี้ยงลูกสาวแบบเจ้าหญิงราพันเซลกับไอซ์พาดี้
สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่
จริง
เข้ามาในดินแดนของราพันเซลเลย หนูคิดว่าขาดอะไร
เมคอัพปากม่วง
ค่ะ ค่ะหนูไปกันเถอะ
อยากเติมแก้มอยากเติมเมคอัพ
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยพา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไอซ์ครับปลอมมาก
สวัสดีค่ะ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 
เหมือนเขาไม่ได้ทักกันตั้งแต่หน้าบ้านวันนี้พี่ตู่ไม่มีเตรียมตัวอะไรใดๆเลยเพราะว่าพี่ตู่รู้สึกว่าไม่ควรจะพูดเยอะในเทปที่มีน้องไอซ์ควรจะปล่อยให้ไอซ์พูดอยากพูดคุยอะไรไหมครับ
ก็วันนี้นะคะทุกคนจะได้พบเจอกับพี่ตู่ภพธรในคราบของราพันเซลค่ะ
บ้าบอ
คุณผู้ชมรอดูนะคะอย่าเพิ่งกอนะเดี๋ยวรอได้เลย
เหมือนจะคิดผิดที่โยนให้เขาต้องอธิบายก่อนพี่ตู่
อืม
มีลูกสาว2คนสิ่งที่เราอยากจะทำให้เขาบางทีแบบว่าเวลาเขาเตรียมตัวไปโรงเรียนเราก็จะเห็นทั้งภรรยาเรากับพี่เลี้ยงเขาจะแบบถักผมเปียให้นู่นนั่นเราทำไม่เป็นเลย
ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อยากจะแบบว่าแบบ อินกับลูกแบบอยากจะเล่นกับลูกสาวรู้เรื่อง
เอจะเล่นรู้เรื่อง
เนี่ยพี่ต้องฝึกพูดอย่างนี้ถูกต้องละ
จริงป่ะ
จริง
จริงโอเคได้
แล้วคือพี่เคยเล่นของพวกนี้กับลูกๆไหมอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ถูกกระทำลูกๆก็จะสนุกกับการมาแต่งหน้าพี่ตู่
พี่อาจจะไม่
เขาไม่ค่อยยอมให้พี่ตู่แต่งหน้าเขาเขาจะให้พี่ตู่ทาเล็บให้เป็นสิ่งที่เขามั่นใจว่าเราน่าจะทำได้ดี
แต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงอยากทำเลยค่ะเขาต้องมีตุ๊กตาไงพี่ตู่คือตุ๊กตาของเขา มาแล้วสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนั้นตุ๊กตาน้องเลย
ใช่ค่ะเอ้า
บาดิมบาดู
อุ๊ย ต้องเบอร์หน้าไหมเนี่ยต้องไปขออนุญาตป๊าป๊าหรือเปล่าออกกล้องได้ไหมครับ ไม่ได้ด้วย แก๊งลูกๆแล้วก็เพื่อนๆเขา
คือเขาอ่ะไม่ได้บุกเราเราอ่ะบุกเขา
บุกเขา อันนี้มันจะจริงไปหน่อย
อันนี้บุกสนุกอ่ะ
เพราะเราอยู่ห้องน้อง
งั้นก่อนจะเริ่มเข้าเรื่องอยากจะรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างไอซ์นี่ก็คือเรียกว่าเป็น beauty blogger ยุคบุกเบิก
บุกเบิกก็นานมากค่ะเป็น10 ปีเลยซึ่งตอนนี้อาชีพหลักของไอก็คือเป็นคุณแม่ตอนนั้นมันก็เด็กๆอะเนาะแบบว่าตอนวัยเราเลข2ก็จะแบบว่าอุ๊ยตื่นเต้นกับการแต่งหน้าแต่งเป็นลุคใหม่ๆแต่งเป็นลุคอินเดียแต่งเป็นลุคอะไรต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเกิดเราแต่งลูกก็อาจจะตกใจ
หรอเขาไม่ชอบหรอ
ใช่เพราะ ไม่ยังไม่เคยอะเพราะตอนนั้นหนูแต่งเป็นแอเรียลแต่งเป็นซินเดอเรลล่าแต่งมาหมดแล้วทำทำไม
ซึ่งปัจจุบันนี้คือก็ไม่ทำไปเวนั้นแล้วถูกไหมอันนี้ก็ไปเน้นแบบว่าคอนเทนต์ครอบครัวมากกว่าไปเน้นทางธุรกิจมากกว่า
คือเอาว่ายังไม่มีเวลาทำว่างั้นเถอะแต่วันนี้มาเป็นราพันเซลราพันเซลคู่กับพี่ตู่เลย
เอ้ย มีเวลามาด้วยขอบคุณมากดีใจจริงเพิ่งทำเพลงด้วย
น่ะ ใช่
ใช่ไหม
พี่จะร้องไห้เหรอคะ
ไอ้ ได้สิ
You my Sunday
เอ้ ย yeah
ทุกวัน
นั่นเศร้า
มันไม่ต้อง
<laughs> เสาร์ก่อนแล้วค่อยอาทิตย์ไงเหนือถูกไหม
ไม่ถูกเลย ตอนนี้ก็คือสามีก็คือช่วยทำงานหมายถึงว่าเขาก็อยากให้เราโฟกัสที่แบบว่าทำการเป็นแม่สามีประเสริฐมากไม่รู้จะพูดยังไงคือเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ
ดีจังเลย
รันวงการขอบคุณนะคะสามี
อยากมีสามีแบบนี้บ้างเลย เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาเลี้ยงลูกยังไงลูก2คนตอนนี้กี่ขวบเวก้ากับวีว่า
ใช่วีว่า3ขวบเวก้า1ขวบสดๆใหม่คุณแม่ลูกอ่อนเลย
ยังไม่หนักเท่าไหร่ยังไม่แรงเท่าไหร่
ลูกชาย1ขวบนี่แบบว้าว
ยังไง
โยกคอ
เราร้องไงอ๋อ
ใช่
เหรอ
แล้วก็แบบว่าแล้วก็ทำทุกอย่างที่พี่สาวไม่เคยทำเอา
คือ ครับ
แต่ว่าตอบไม่ต้องคำถามพี่ถามวิธีการเลี้ยงลูกใช่ไหม
ถ้าลืมไปแล้ว กำลังฟังเสียงเล็กเสียงน้อยของเขาเมื่อกี้ลืมเลย
พี่ใช้เสียงอะไรคุยกับลูก
พยายามทำเสียงเล็กแต่มันเล็กได้ไม่เท่านี้ อะไรคะล้ออ๋อล้ออะไรเงี้ยจะเป็นเสียงนี้ตัวเราก็จะเล็กๆตามไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยได้ยินมาว่าเวลาคุยกับลูกเราต้องอยู่ในระดับสายตาเขานะอย่าไปยืนแบบกดลงมาอย่างนี้เขาจะรู้สึกว่าเราอยู่คนละแบบระดับกับเขาเขาจะรู้สึกว่าไม่ใช่แบบเพื่อนเขาอะไรเงี้ยแล้วเวลามีลูกผู้ชายอย่างเงี้ยมาเล่นที่บ้านเขาก็จะวิ่งชนเราบ้างอะไรบ้างเราก็จะถามโอเคไหมเขาก็ผลักเราหาเรื่องเหรอมึงอย่างเงี้ยต้องเก็บอารมณ์นี้ไว้ อ๋อเด็กเด็กเด็กลืมเลยคำถามอะไร
คำถามอะไรนะคะ
แ
บ่งหน้าที่เลี้ยงยังไง
อ๋อแบ่งหน้าที่
เรายังไม่เข้าแบ่งหน้าที่เลี้ยงอีกเหรอเราถามมานานมากเลยนะคำถามเนี้ยจำได้
แบ่งยังไงเรื่องใหญ่ๆตัดสินใจลูกจะเรียนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยจะเป็นคุณพ่อเราก็จะดูแลแบบว่าพาลูกเข้านอนไปรับที่โรงเรียนข้าวปลาจะกินอะไร
ดูเป็นเรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องที่ตลอดเวลาตัดสินใจเข้าเรียนคือตัดสินใจปุ๊บอีก12 ปีเจอกัน
เรื่องพาลูกเข้านอนนี่คือหน้าที่หลักของไอเลย
พ่อเอาเข้านอนได้ไหม
ไม่ได้เลยไอว่าการเข้านอนนี่มันเป็นศาสตร์มันเป็นชั่วโมงแห่งการแบบลุ้นมากเหมือนกันพี่เอาลูกเข้านอนไหมคะ
ไม่ค่อยได้เหมือนกันครับเขาติดแม่แล้วแม่จะต้องใส่เสื้อลื่นๆจะต้องได้กลิ่นแม่ยิ่งตอนเล็กๆนิสาคนโตจะเป็นเยอะคนเล็กเนี่ยอย่างพี่ตู่พาเข้านอนได้แต่คนโตนี่คือแบบว่า
ผ้าลื่นๆ
อ๋อภรรยามานั่งอยู่ว่าเขาพูดถึงชุดนอนแต่เขาไม่พูดถึงแบรนด์
เกรงใจไงมันยังไม่ได้ส่งให้ไอซ์เขาใส่เลย เดี๋ยวแลกกันอ๋อขายชุดนอนมันก็ใช่ไงเขาขายชุดนอนเหมือนกันไง
คนละแบบถ้าเกิดผ้าลื่นๆต้องแบรนด์นี้เลย
Please disturb พี่ตู่มี คือไม่ใช่มันมีช่วงหนึ่งตอนที่ลูกเล็กๆอ่ะ เวลาที่นุชจะไปข้างนอกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้พี่ตู่ใส่ชุด นอนเขา
โค้งเหรอ
แล้วนอนอยู่ดีๆลูกก็จะจับผมแม่ แล้วว่าเราก็ผมสั้นอย่างนี้ใช่แล้วก็แบบ สักพักหนึ่งคำเยอะๆไม่ใช่ปุ๊บลืมตามมามามิ แทบจะไปหาวิกมาใส่
เลย
พอดีมันเป็นรายการของฉันรายการของฉัน ฉันอยากจะพูดยังไงก็ได้
เสียงน่าจะเข้าเนาะ
ทำงานเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยไหมคนแรก
คนแรกอะเหนื่อยมากก็รู้สึกว่าอะไรใหม่ๆสุดๆเพราะว่าคนแรกเนี่ยครึ่งปีไอไม่มีพี่เลี้ยงเลยทำเองทุกอย่าง
เหรอ
เพราะว่าเราอยากรู้เราอยากมีลูกมากๆเราก็เลยแบบว่าอยากจะ experience สุดๆหลังจากนั้นก็ไม่แตะเองอีกเลยแต่คนบอกว่าโอ้โหการมีคนช่วยมันสบายค่ะนี่เหรอเชิญช่วยได้เลย
ของงั้นคนที่สองเป็นไง
เติบโตมากับทุกคนกับนกกับไม้ดูแลตัวเองอันนั้นคือในมุมลูกเนาะว่าคือเขาก็แบบดูแลตัวเองได้แต่ว่าในมุมไออะการที่แบบดูแลลูกหนึ่งคนอะกับดูแลลูกสองคนอะมันเหมือนกินเวลาไปแบบเยอะมากเลยอะตอนนอนอย่างที่บอกว่ากิจกรรมหลักคือพานอนใช่ไหมมันต้องทำยังไงเหรอที่คนเนี้ยกับคนเนี้ยมันจะหลับพร้อมกัน
คนนึงไม่หลับก็จะกวนอีกคนนึงให้อีกคนนึงตื่น
ตอนเนี้ยเขาเหมือนต้องเป็นพี่น้องกันแต่เหมือนต้องแยกกันอยู่อะคนโตอยู่ข้างล่างคนเล็กต้องอยู่ข้างบนเพราะว่าสมมติว่าคนเล็กก็จะแบบ แย่งพี่เอาตีหัวตีพี่
ลืมตัวเลย
แล้ว
เข้าใจ
มันก็จะแบบเนี่ยนึกออกว่าแบบเอเนจีแบบไม่รู้อ่ะแล้วก็แบบว่ามันก็จะมีความแบบ
เขาห่างกันแค่2 ปีนี่ถูกป่ะ
ใช่แล้วของไอ้อ่ะไม่เหมือนกันด้วยคนโตคนที่สองผู้หญิงกับผู้ชายแล้วไอ้รู้สึกว่าแบบรักมากเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ารักไม่เหมือนกันคือแบบลูกชายเนี่ยไอ้รักแบบคาดหวังอบอุ่นหล่อเท่เป็นคนดีของเธอในอนาคตคือรักลูกสาวเป็นรักแบบแม่เลี้ยงลูกอะแต่พอลูกชายแบบ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยไง
มันเกี่ยวไหมอะ
น่าจะเกี่ยวเพราะว่าอย่างพี่ตู่เงี้ยนุชก็จะบอกเนี่ยดูมองลูกสาวซะตาแบบ ตาเราเยอะมากพอเราไม่มีลูกชายเราก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
เราจะสามารถจะ ก็แปลกว่ะเราก็อาจจะต้องเฮ้ยเตะบอลกัน
ใช่
คืออย่างสามีก็คือจะบอกอยู่ว่าภรรยาเนี่ยเหมือนอะไรนะเซเลอร์มูนใช่ไหมแล้วแบบว่าเราน่าจะแต่งตัวเยอะแหละ เราชอบใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ใช่
เซเลอร์มูนเขาใส่ชุดอย่างนั้น
อ๋อนี่พี่ตีความได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ผู้ชายบางคนเขาชอบอะไรอย่างนั้นนะไม่รู้นะไม่รู้มันพี่ตู่ไม่ชอบแต่ว่า
ร้อนตัว
แต่ผู้ชายบางคนเขาชอบไงไม่รู้
จริงเซเลอร์มูนในความหมายของแฟนนี่คือล้อแซวเลยแหละว่าแบบคนแต่งตัวแบบเยอะ
หรอดูไม่ออกนะ
สิ่งที่ตกทอดถึงคุณน้องวีว่าเนี่ยก็คือว่าเขาก็จะเห็นแหละเขาก็จะเหมือนแบบว่าเราไม่เคยไปตั้งใจสอนเขานะแบบว่าวีว่านี่คือรองพื้นนี่คือกรีดอายไลเนอร์ไม่เคยตั้งใจสอนแต่เขาก็จะเห็นแล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่ามีว่าอยากทำเล็บอะมี
ต้องกี่ขวบถึงจะให้ทำ
คือ search มาใน Chat GPT เขาบอกว่า8 ขวบลูกทำยัง
หายไปแล้วเมีย ภรรยาผมไม่เคยฟังเลยเอาจริงเรื่องนี้อันนี้ขอบ่นนิดนึงนะ ถ้าให้พี่ตู่ซื้อของพวกนี้ อาจจะไม่ได้ซื้อเพราะจะมานั่งอ่าน search ว่าอันนี้ปลอดภัยหรือเปล่านู่นนี่นั่น มันทำให้ตรงนี้มันแห้งได้รวดเร็วแล้วหนังเราจะเป็นยังไงวะ
มันมีสติกเกอร์
อ๋อ แต่ but
But
เมียผมพาไปทำเล็บเจล
ถ้าเราไม่ทำอ่ะพี่เหมือนแบบชีวิตมันไม่เติมเต็ม
ยอมเสี่ยง
ใช่3 ขวบผู้หญิง 7ขวบ
ชั่งน้ำหนักแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับพี่ตู่คุ้มเหรอฮะ
คุ้มมากพี่มันแบบมองแล้วอุ้ยมีความสุขจังเลยอย่างนี้เลยมันแบบว้ายอ่ะ
โอเคครับ ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ไอซ์มาแล้วแล้วก็ด้วยความเป็นแบบว่า beauty blogger ยุคบุกเบิกบุกเบิก
บุกเบิกบุกเบิก
บุกบุก เบิกเบิกอะไรนะวันนี้ก็เลยอยากจะให้มาแบบว่าช่วยแบบ tips and trick ให้พี่ตู่ไม่ต้องเป็นคนโดนทำบ้างอยากจะถักผมลูกเป็นอยากจะทาเล็บสวยๆมี
เฮ้ย คือถ้าเกิดว่าพี่อยากจะเปิดซาลอนนี้พี่ต้องชิงเลยว่าวันนี้พี่เป็นช่างเพราะที่ผ่านมาพี่อาจจะแบบไม่ทันตั้งตัวน้องแบบจู่โจมเขาเป็นช่าง
ไม่ทันตั้งตัวเขากำลังเล่นกันอยู่แล้วแล้วก็เดินเข้ามาแล้วบอกอ้าวมีลูกค้ามาอ้าวกูซวยแล้วอันนี้คือของทีมงานเตรียมมา
เฮ้ยดูดีมากโอ้ my god beauty blogger อายแล้วเนี่ย
อุ้ยดูดิ
อ่ะนี่ไม่ก็คุณลูกค้าคะขอมือนึงค่ะ
มือครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบที่โรงเรียนเป็นไงบ้างอะลูก เฮ้ย
คุยปกติคุยอะไรกันบ้างอะลูกกับแดเนียล
ใช่ก็แบบสืบเลยว่าแบบว่ากับแดเนียลเป็นยังไง
เหรอ อ๋อต้องเสียงเล็กเสียงนี้ไม่ได้อ๋อเหรอไม่ได้คิดเลยไม่
เสียงเล็กเสียงเป็นช่าง
อ๋อดูเหรอ
ลูกไม่กล้าตอบเอามา
อ๋อเหรอแล้วแดเนียลเป็นยังไงอะลูกเขาคุยอะไรกันหนูบ้างหรอ
ว่าเฮ้ยวันก่อนแบบพาไปกินไอศครีมกันด้วย
อะไรนะ
ความลับจะเกิดขึ้นในซาลอน
อันนี้ยังพอแบบทาเล็บอะไรเงี้ยยังพอจะซึมซับได้แต่ถักเปียนี่สำคัญ
ใช่ นี่เขามีเครื่องถักเปีย
เหรอ
ซึ่งบอกตามตรงนะคะว่าดิฉัน
เคยใช้ไหมครับ
ไม่เคยเก๋ดี
เพราะเราถักเป็นอยู่แล้วถูกปะ
ต้องบอกตามตรงไว้ถักเปียไม่เป็น
อ้าวแล้วที่จะมา สอนเป็นราพันเซลอะไรนี่ ใช้เครื่อง
แต่ว่าพี่ต้องมีผมนะคืออย่างที่บอกว่าไอไม่เคยลองเครื่องนี้เดี๋ยวไอต้องลองกับพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้ไอเนี่ยต่อมาได้สลับกันเหมือนเพื่อนสาว
อ๋อเดี๋ยวสลับกันนะเหมือนเพื่อนสาว
bestie
ไปเปลี่ยนชุดนอนก่อนนะแก
ว้าวอ่ะมันแบบต่อให้เกิดใหม่อีก3ชาติอ่ะสามีหนูไม่มีทางใส่ชุดนี้แน่ๆ
เหรอ อันเนี้ยลูกไม่ได้ของไง
เฮ้ย
โค้ด คือด้วยความที่ว่า เราเขาเพิ่งทำรายการเราก็อยากให้คนดูเยอะๆมั้งเขาก็อยากได้หน้าปกอะไรที่มันแบบดูแบบใครไม่อยากดูมันก็ต้องเปิดนิดนึงวะ ฮัลโหล
นี่ไง
สวยไหมคะ
อยากเห็นป๊าป๊าเป็นราพันเซลไหมลูก
ใส่ให้ป๊าป๊าไหมคะให้ป๊าป๊าไหมคะ
อยากเห็นเหรอ อยากเห็นเหรอ
มีผู้ชม
เอาแล้วลูกสาวอยาก
ค่ะ
นะ
นั่นไง นั่นไง ใส่ให้ป๊าป๊าเลยใส่ให้ป๊าป๊าเลย
ไปว่ายน้ำแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ทีม โอ้ยสิเหมือนกินของเปรี้ยว เอ้ยดีอย่างนี้ดีจะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากูลองดูสมมุติแล้วก็
เอาจริง มันไม่ใช่พ่อทุกคนที่จะยอมนะพี่
เฮ้ยทำไม inner มา
พอผมมันยาวมันเสยธรรมดาไม่ได้เนาะมันต้องแบบ เข้ามาในดินแดนของราพันเซลเลย
เนี่ย
เฮ้ย นี่ฉันเองราพันเซล Let it go Let it go คือช่างมันเถอะปล่อยมันไปอะไรที่เคยสร้างมา Let it go หนูคิดว่าขาด หนูคิดว่าขาดอะไร
ไม่มี makeup
อ๋อยังไม่มีเอา
ปากไม่แดงปากม่วง
ปากม่วงน่าจะอายจนใกล้จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับไม่แน่ใจค่ะหนูไปกันเถอะ
พี่ตู่ต่อให้ลูกพี่ไปอ่ะอันนี้อ่ะผู้ชมสามารถ rerun ดูซ้ำเรื่อยๆแคปหน้าจอส่งให้เลย
ใช่ ใช่เป็น digital footprint ในชาติเนี้ยภาพเนี้ยมันจะต้องย้อนกลับมาทำร้ายพี่ตู่
โชคดีจังเลยเรามี makeup ติดมานิดหน่อยของ Happy Sunday ค่ะ
อ๋อเหรอ
You my Sunday
ใช่ Saturday มา
นิดนึงไหมอ่ะพี่หรือไงอ่ะ
ได้สิเอามา
เมื่อกี้พี่ชงมาซะขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เออเอาเลย
คิดว่าตอนนี้นะพี่ซีดนิดหน่อยคือเมื่อกี้พยายามซ้อมใช้อุปกรณ์แบบถักแต่ว่าโทษนะคะมันไม่น่าสนใจ มันไม่น่าสนใจเลยเพราะพี่ตู่อยากเติมแก้มอยากเติม makeup ไอทำอะไรที่แบบเบาๆปัดแก้มคือจะไม่อยากจะบอกว่ามันมีครีม blush ที่เข้ากับลุคนี้มากๆไม่อยากจะ
อ๋อนี่ไม่อยากจะบอก บอกมาเถอะพี่โตดูไหมไว้นะคะพี่โตขา อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะ
ว่ากล่องสีน่ารักแล้วนะเปิดเข้ามา <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ยฮ่า
สวย ได้ใช่ไหมคะ ไม่รู้ต้องขออนุญาตใครดีอะมาถึงจุดนี้ได้ไงอะเน้นที่ตรงหน้าแก้มนะคะเพราะว่าแบบ
มีพรีเซนเตอร์ผู้ชายยังครับ
โทษนะคะพี่จะเสนอตัวเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเราอยากทำขนาดนี้แล้วเราก็ไปให้สุด
สุดท้ายแล้วพี่ตู่ก็ยังรับบท โดน
ก็โดนอยู่ดีก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรสรุปอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสี purple spell มันสวยจริงสีมันเข้ากับชุดเลย
จะบอกให้ว่ายิ่งเสียงสูงขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะยิ่งไม่เชื่อ
น่ารักมากค่ะ
ปกติจะต้องทาอะไรก่อนไหมก่อนจะลง blush on
ก็จะต้องแบบลงรองพื้น ออนมี
blush on สุดท้ายแล้วอยากจะขาย blush on ก็เลยทาให้ไปดูแค่นั้นแต่เขาอุ้ยสวยอะสีสวย packaging เขาสวยจริงๆอันนี้ราคาแพงไหมเนี่ยราคา
390 บาท
ล้อไม่ได้จะมาขาย
เมื่อกี้ลักๆอยู่ไม่ได้ก็บอกคุณสบางมาแต่ว่าพี่
ขายได้สิอยากให้ขายมาเดี๋ยวทาให้ แล้ว สีสวยอะแก สีสวยเมมเมมเมม
แต่ทาง่ายไหมคะเนี่ย
ทาง่ายครับ
เนี่ยทาเล่นกับลูกๆ
จริงลิปสติกบางยี่ห้อนะทายากยากแต่นี่ทาง่ายพอดีปากเราใช่ป่ะคิดมาแล้วใช่ป่ะว่าแท่งเท่านี้พอหรือว่าแค่นี้มันถูกดี
มันพอดีปาก
อ๋อมันพอดีปากนึกว่าลด cost เลิศเลิศเลิศไหนๆเราก็พูดถึงพี่โต้แล้วว่าพี่โต้ไม่ยอมทำอะไรอย่างนี้แน่นอนแล้วก็ได้ยินมาเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยได้ยินมาว่า แต่ว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากถามว่าพี่โต้เขาป่วยบ่อยเหรอครับ ตอนที่เราท้องแปดเฮ้ยรำคาญหัวตัวเองเยอะเยอะ เมื่อกี้ถามเรื่องพี่โต้ว่าพี่โต้ไม่สบายแล้วก็ตอนที่เราท้อง8 เดือนเนี่ย
เออ
คือยังต้องพาสามีไปส่งโรงพยาบาล
เขาแบบว่าลำไส้อักเสบอาหารเป็นพิษอะไรเงี้ยบ่อยมาก
อืม อืม
ที่จะเล่าคือว่าแบบว่าตอนนั้นท้องแก่มากแล้วคือก็ไปลงแบบตรง
อืม
emergency อย่างเงี้ยฉุกเฉินอย่างเงี้ยตอนเราพูดแบบเฮ้ยเอารถเข็นมาดูแลเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบจะคลอดลูกหรือเปล่าอะไรไงอ๋อไม่ใช่ค่ะอยู่ทางด้านนั้นค่ะที่เลยอะไร
อืมอืม อ่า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  ช่วยผมด้วยผมจะคลอดแล้วเหมือนกันจะคลอดลำไส้ผมออกมาแล้วอะไรเงี้ยนะคือในรายการตู่พบเธอเนี่ยปกติแล้วบางทีเราจะให้แขกมาล้างจานบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อ๋อ
เราก็เลย ต้องถามเรื่องทำงานบ้านว่าเราแบ่งหน้าที่กันยังไงเราชอบทำงานบ้านไหม
คำถามของพี่แบบแม่บ้านต้องไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งไม่มีใครทำงานบ้านทั้งนั้นคือคนเราอะเกิดมาไม่ทำทุกอย่างเป็นก็ได้ซึ่งไอเลือกแล้วไอจะไม่ทำงานบ้านจริงๆทำเป็นนะคะ
อันนี้เขาพูดถูกนะมันอาจจะดูแบบว่าฉันเลิศหรูยังไงไม่ต้องทำงานบ้านไม่งั้นแม่บ้านจะเอางานที่ไหนทำเราไม่แล้วเราก็วางตำแหน่งเราชัดเจนว่าฉันจะทำธุรกิจ
อืม ไม่ใช่
มีเงินเลี้ยงลูกด้วย
เออ มันเยอะ
ทำธุรกิจขายของแล้วก็มาเจอแฟนๆในช่องต่างๆของเราก็ไม่ต้องนอนอ่ะเลือกอย่างนึงอ่ะ
ไม่ได้ ใช่ หรือถ้าเกิด คำถามท้าทายมากเลยอะค่ะ เพราะจริงๆเราไม่ได้ชอบทำอะไรเลย ซักผ้า
ซักมือเหรอซักมือเหรอ
ตู้ซักผ้าไงเครื่องซักผ้าไงอันนี้
อ๋อเอาตู้ซักผ้าอ๋อ
easy สุดละเลยอ๋อ
แต่จริงๆงานบ้านไม่ใช่เรื่องแย่นะคือมันมีแบบว่าผู้บริหารบางคนเขาก็จะชอบทำอะไรอย่างนี้แล้วมันเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายได้ยินเสียงน้ำ
ของไอซ์สิ่งนั้นคือการตัดต่อตัดคลิป
เป็นไปได้ไหม อ๋อเหรอเราเป็นคนตัดเองเหรอ
ใช่ช่อง YouTube แรกๆก็ตัดเองหมดเลย
อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็คือเราพูดถึงเรื่องลูกกันค่อนข้างเยอะในฐานะที่เป็นคุณแม่คุณพ่อลูกสองฝากอะไรไหมถึงคนที่อยากมีลูกหรือว่าคนที่มีลูกคนเดียวอยากจะมีเพิ่มดีไหม
คืออย่างบ้านไอเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าคุณโต้สามีไม่ได้อยากมีลูกเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดจะมีแล้วอะเขาก็มีกติกาว่าจะไม่มีหนึ่งคนมีแบบว่ามีคนที่แบบเติบโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคลอดมาปุ๊บแล้วมีสองคนตรงหน้าจริงๆรู้สึกแบบโห
อ่า อืม อเนกอนันต์ไหม
ไม่อเนกแล้ว
อืม
คือตอนมีหนึ่งคนเหมือนแบบโฟกัสทุกอย่างคนเดียว
โฟกัสที่เขาได้
ใช่แต่พอมีสองอะมันเริ่มวุ่นวาย chaos ทุกอย่างมันแบบโกลาหลจะสามจะสี่ก็คิดหรือจริงๆจากหนึ่งไปสองเนี่ยก็ต้องคิดดีๆรุ่นพี่แม่ๆเขาบอกว่าลูกอะจากหนึ่งไปสองอะยากสุดแล้ว
อืมอืม อืม
พอมีสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยไม่ยากแหละ
มันมีข้อดีของมันมันยากก็จริงแล้วก็เห็นคนที่ยากที่สุดก็คือจะเป็นคุณแม่เนี่ยแหละอันเนี้ยมันยากจริงแต่ว่าเวลาที่มันดีมันก็ดีมากๆเวลาที่เราเห็นเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขารักกันแบบสุดๆเขาเล่นด้วยกันเห็นพี่สาวเอ็นดูน้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบใจฟูสนุกไหมวันนี้
อืม สนุกมากประทับใจแบบที่สุด
จุดที่ได้มาทำกับพี่ตู่แบบนี้เหรอ
คิดว่ามันเป็นความเสียสละของพ่อคนนึงนะที่เหมือนแบบว่าอยากจะแบบเป็นเจ้าหญิงให้ลูกสาวอะไอ้ว่าอันนี้มันเป็น
ไม่เราคิดว่าไอเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรามาถักผมสอนพี่ตู่ถักผมได้ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้น้องเขาคุยเก่งจริงๆแล้วก็
มันว้าวอะ
friendly น่ารักขอบคุณมากๆที่มาออกรายการพี่ตู่แล้วก็
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ฝากอะไรหน่อยผลงาน
ผลงานล่าสุดนะคะก็ลูกชายแล้วก็ลูกสาวค่ะวีว่ากับเวก้า
อือฮึ อ๋อ หาซื้อได้ที่ไหนครับ
<laughs> มีแบรนด์ Happy Sunday
Happy Sunday ไปฟังเพลงเขาร้องเพลงเองนะ
แล้วก็จะมีคลินิกเสริมความงาม
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ Quives Clinic ค่ะ อยู่ที่ปาร์คสีลม
Clive Clinic
Quives ค่ะ
Clive
Quality บวก Vibes เป็น Quives Quality บวก
อ๋อ Quives Clinic
ใช่
อยู่ที่ปาร์ค
สีลม
สีลม วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ฝากพี่ตู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ทีนี้ไปออกงานพอดี